ถอยจากไม่ดี อย่าไปอยู่ตรงแค่ไม่มันไม่อะไรเล่า
当地不能不
ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองลูก ว่างที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเอง ไปอยู่อะไรต้องว่างเล่า
待
ตัวอะไรไปอยู่เล่า
怎么在
ตัวอะไรไปว่างเล่าฮะตัวอะไรไปไม่เล่า
怎么
ไม่ที่ไม่ต้องคอยไม่สิ
那种不需要去住的吧？
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
不。
ไม่ต้องตีความต่อ ฟังอย่างเดียว
当听就好，
ฟังแล้วก็จบตามนั้น
就这样的结束。
ฟังแล้วไปตีความต่อมันก็นั่นแหละ
的赋予含义的话，
เอาทิฏฐิเข้าไปแทรกแซง หยาบ
不大，
ไอ้พวกที่ชอบไปตีความต่อนี่พวกหยาบ
加含义的是不大。
ทิฏฐิตัวเองซ้อนเข้าไปอีกหยาบ
相反。
ขนาดละเอียดก็ยังไม่ใช่เลยอะไรเล่า ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง แล้วขยันไปตีความต่อหยาบทิฏฐิ
的话就是粗大的世界，
นิสัยสมุทัยทิฏฐิ
里面是世界。
อย่ามัวเอาไม่ไปไม่นะ อย่ามัวแต่เอาไม่ใช่ไปไม่ใช่ลูกไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง อย่ามัวแต่เอาไม่ใช่ไปไม่ใช่ ไม่ตัวไม่เองอย่ามัวแต่เอาไม่ไปไม่อะไร นิโรธสรุปนิพพานสรุป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมรรคสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับผล อย่ามัวแต่ไปสร้างมรรคสร้างผลอะไร ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมรรคไม่เกี่ยวกับผลนั่นน่ะ ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่ไปคอยไม่เกี่ยว ไม่ใช่มัวแต่เอาไม่เกี่ยวไปไม่เกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวล้างตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่เกี่ยวที่มันไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวดีๆ อย่ามัวแต่เป็นมรรคเป็นผลอะไรอยู่แล้ว นิโรธสรุปดีๆนิพพานสรุปดีๆ สรุปตัวสรุปเองนั่นเอง อย่ามัวแต่ไปไม่เกี่ยวอะไรอยู่แล้วไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง มัวไปไหม้อะไรอยู่แล้ว ไหม้ตัวไหม้เองไหม้ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไหม้เอง ไหม้ที่มันไม่ใช่อะไรในไหม้อะ ไม่เกี่ยวที่มันไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวลูก ไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่ลูก ไม่ที่ไม่ต้องไปคอยไม่ ไม่ที่ไม่ต้องไม่ สรุปตัวสรุปเอง เรียกอย่างนึงว่านิโรธสรุปนิพพานสรุปนะสรุปตัวสรุปเอง กำลังดีๆจะรีบไปทำไมอเมริกา อเมริกรรมฮะ สมชาติ ทาราเวเหรอ กำลังดีๆ กำลังจะไม่ใช่อะไรในดี ไม่ดี ไม่ตัวไม่เอง ไม่ใช่อะไรไปค่อยไหม้นะ ไม่ที่ไม่ต้องไหม้โลก ไม่ที่ไม่ต้องไปค่อยไหม้ ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไหม้เองลูก ว่างที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเอง อย่ามัวแต่ทิฏฐิจับต้อง อย่ามัวแต่ใช้ทิฏฐิด้วย ที่อุปโลกให้ฟังนี้ก็อุปโลกล้างอุปโลกเท่านั้นแหละ ทิฏฐิล้างทิฏฐิเท่านั้นที่บัญญัติให้ฟังนี่ก็ทิฏฐิล้างทิฏฐิทั้งนั้นแหละบัญญัติล้างบัญญัติทั้งนั้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองอย่าพยายามที่จะไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองลูกอย่าไปหลงพยายามจะไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ล้างไม่ใช่เอง ทำไมอย่างนั้นแล้วแล้วก็ไอ้ที่ไม่ใช่นั่นแหละมันจะกลายเป็นสังสวัฏในไม่ใช่นั่นแหละ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง ไม่ใช่ล้างไม่ใช่เอง มัวแต่ไม่ใช่ ไอ้ที่ว่าไม่ใช่นั่นแหละมันจะกลายเป็นสังสวัฏในไม่ใช่ไปซะเอง ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองลูก ไม่ใช่ที่มันไม่ใช่อะไรไปไม่ใช่ ไม่ใช่ที่มันไม่ใช่อะไรในไม่ใช่ลูก ยันนุสติล้างนุสติเองสรุปล้างสรุปเอง ไม่ใช่ที่ ไม่ใช่อะไรในไม่ใช่ ไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่โลก ให้มีขอบเขตละเอียดดีๆให้มันยิ่งกว่าเปิด ยิ่งกว่าตื่นยิ่งกว่าโพล่งสิ่งที่ไม่มีขอบเขตไปด้วยดีๆมหากรุณาดีๆ อินทรีย์อายตนะเปิดดีๆ ไม่ปกปิด ไม่บังคับ ไม่กดทับอินทรีย์ไม่กดทับอายตนะโลก จะได้ล้างพร้อมกันไปอินทรีย์นอกในอายตนะนอกใน ล้างพร้อมกันไป